<laughs> โอเคหนูหนูหนูเนี่ย
ยังไงกิจการกลับมาบอกให้ฉันโทรหาพ่อด้วยนะลูกโอ้อยากโทรไปหาลูกสาวเพื่อให้ลูกสาวบอกรักคุณพ่ออีกครั้งเหรอคะเจ้านาย
ถีบถีบ
หนูหนู ไม่ใช่นู่นอยู่ในโทรศัพท์นู่น
มันนึกว่าหนูออก
<laughs> นี่
<laughs> นี่แล้ว
นอกจากเจ้านายจะขี้แกล้ง
จัดการมันจัดการหนู
ตัวเองเหรอคะ
นี่
ยังดุดดาวเนี่ยนะจะหลงรักเจ้านายอุ้ยเดี๋ยวเจ้านายเป็นดุดดาวหรอกยังดุดดาวนะ
เอ้ย
เออเน้นตบตบ
ดาวชอบพวกลูกไก่ในกำมือ
จัดการมัน
เคี้ยวง่าย
หนูมาแล้วเร็ว
ละลายในปาก ไม่ติดฟันเลยเจ้านาย
ไอ้หนูกับแมลงสาบมันยังไงหนูไม่แดกแมลงสาบอ่ะ
เปล่าอะเปล่ามันแกล้งอะมันเป็นเหมือนทำมาเพื่อแกล้งแมวอะแล้วจับจับจับ
ทำไมไม่มาสักทีอะ
<laughs> อ้าวเน็ตไม่ดีว่ะเมา มาอีกแล้วเมาจัดการมัน
นี่รถ ไม่ได้เรียกจอดทำไม นี่นะ เป็นใครมาสั่งฉัน
ตบ
มันนั่งมอง
เมาตบ
ตบเมาตบ เมาตบเร็ว จับจับ
นี่
จับจับจับมันจับมัน
แล้วถ้าเป็น ว่า
<laughs>
จับมันน่ะ
ถ้าแกอยากให้เจ้านางปลอดภัยเนี่ย แกจะขึ้นไหม
นี่ เออ จับมัน
ที่นี่เองใช่ไหม
จับมัน จับมัน
จับหนูนี่นี่นี่หนูนี่ เออ
เออจับมันเออตบมันเออเคลียร์เคลียร์ตบมัน
<laughs>